สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับผมไม่ใช่กล่องแล้ววันนี้มันเป็นซองธรรมดานะครับ อันนี้เป็นเคสตัว poco x3 NFC นะครับผม อันนี้จะเป็นเคสลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะป้องกันกล้องนะครับผม เหลือไว้เฉพาะรูกล้องนะครับ มันจะไม่ได้เป็นแบบว่าเปิดโล่งอย่างนี้นะครับ มันจะเหลือไว้เฉพาะรูกล้องให้เราถ่ายรูปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นลักษณะมีตัวการกระแทกตรงนี้นะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างที่เราสั่งมาหรือเปล่านะครับ เพราะอันนี้ผมสั่งมาจากจีนนะครับผม
One, two, three, come on!
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างที่เราสั่งมาหรือเปล่านะครับ แวบข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วแว่ไม่ใช่นะครับผม เสียความรู้สึกโคตรๆเลย อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องให้คะแนนไปตามตรงนะครับผมว่ามันไม่ได้เป็นอย่างในรูปนะครับว่ามันจะคุมกล้องทั้งหมดนะครับ เหลือไว้เฉพาะรูกล้องอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะ มันจะเป็นเหมือนเคสที่เขาแถมมานี่แหละ แต่ว่ามันจะดูแล้วมันจะเล็กกว่าหน่อยหนึ่งมันจะไม่ไม่ได้เป็นวงใหญ่ๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับแต่จุดประสงค์หลักผมไม่ได้อยากได้แบบนี้นะครับผม ก็อยากได้แบบว่าคุมกล้องทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เหลือไว้เฉพาะรูถ่ายภาพนะครับ รูกล้องนะครับ อย่างที่ อย่างที่ตัวอย่างมันให้ให้เราดูอย่างเงี้ยครับผม จริงๆผมอยากจะได้อย่างนี้มากกว่านะ แต่ซื้อมาอย่างนี้ผมก็ไม่น่าจะได้ใช้นะครับ แต่ก็หนาอยู่นะครับ ตัวเคสนะครับ หนาเลยแหละ เดี๋ยวมาให้ดูเคสทั้งสองอันนะครับ อันนี้เคสที่ของ poco แถมมานะครับ อันนี้เคสที่ซื้อมานะครับ อันนี้ก็จะมีความหนา กว่านิดหนึ่งนะครับ จากผิวสัมผัสนะครับ สีก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ไอตัวนี้จะใสกว่านะครับ ไอตัวนี้จะใสขุ่นนะครับผม มาลองใส่กันนะครับนี่ข้างๆนี่จะมีความแบบด้านๆอยู่นะครับผม ทางใต้ก็ไม่มีอะไรปิดนะครับ ของตัว อ้าว ตกใจ อันเก่าเนี่ยมันจะมี ตัวปิดรู สายชาร์จอยู่นะครับ แต่ที่เราซื้อมาเนี่ยไม่มีนะครับ แต่รูก็ตรงดีนะครับ ปกติ นี่นะครับ เดี๋ยวดูกดดิ กดก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงก็ใช้ได้นะครับ เวลากดนะครับ ข้างบนก็ตรงดีนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะสวยกว่าอันเก่าที่เขาแถมมานิดนึงนะครับ เพราะอันเก่ามันเป็นสีขุ่นๆนะครับ อันนี้จะเป็นแบบใสๆเลยนะครับ กล้องก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ คุมเป็นวงรีอย่างนี้นะครับ ลักษณะของ ของตัวพลาสติกนูนๆเนี่ยมันก็ ไม่ได้สูงกว่าเลนส์กล้องมากนะครับ สูงกว่านิดเดียวนะครับ ก็เหมือนตัวที่แถมมานะครับ ก็ไม่ได้สูงกว่ากันมากนะครับ แต่ก็ ดีตรงที่ว่ามีตัวป้องกันทางด้านข้างเนี่ยนะครับ มันจะนูนๆมาหน่อยเวลาหล่นอะไรเงี้ย มันจะไม่ค่อยเป็นอันตรายนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ยังถือว่า ไม่ตรงปกนะครับ ตัวสินค้าเนี่ยไม่ตรงปกที่เราสั่งมานะครับ ตรงปกเนี่ยมันจะเป็นอย่างอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบ คุมกล้องนะครับ ทั้งหมดเหลือไว้แค่เฉพาะรูกล้องนะครับ แต่ส่งมาจริงๆมันจะเป็นลักษณะแบบว่าไม่ได้คุมนะครับ อันนี้แหละคือของมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยบางทีเราก็คุยกันยากนะครับ ผมก็ลองสุ่มสั่งมานะครับ นึกว่ามันจะตรงตามที่เราสั่งนะครับ มันก็เฟลนะครับ เดี๋ยวผมก็ว่าจะต้องไปหาสั่งอีกทีนะครับ ที่มันแบบว่าคุมกล้องเลยนะครับ เพราะอันนี้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรอยง่ายอยู่นะครับ ถ้าเกิดเป็นถูกอะไรเป็นของแข็งอะไรพวกนี้ เป็นเศษตังอะไรพวกนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย